อืม อ่าถัดจากกลุ่มมาถึงอะไรแล้วครับ ถัดจากลัคนาราศีกุมก็มาถึงชาว ลัคนาราศีมังกร มีใครลัคนาราศีมังกรบ้าง ทักทายกันด้วยนะครับลัคนาราศีมังกร นะมังกรมาแล้วนะมังกรลัคนาราศีมังกรดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือน เดือนอะไรวะเดือนมิถุนายนนะครับ ลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน เสาร์ยังคงทับลัคนาของคุณอยู่ นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าหรือภพที่สาม ดาวศุกร์ไปอยู่ในตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุดินหรือภพที่ห้า นะครับแล้วก็อาทิตย์กับพุธไปอยู่ในเรือนอริอ้าวตั้งใจฟังให้ดีนะชาวมังกรทุกท่าน สิ่งที่ซินแสหมิงจะบอกตรงนี้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ด้วยรอบวงโคจรต่างๆของดวงดาวนะครับคุณจะมีความรู้สึก แช่มชื่นแล้วก็เบิกบานในเรื่องส่วนตัวในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้น อย่างแรกที่มองเห็นตามดาวคือดาวเสาร์ที่ทับลัคเป็นเกษตรนั้น ได้ตีโกนไปร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนความรักนะเพราะมีแสงในความรักอยู่ในตัวมันเองเขาเรียกว่าวีนัส ถึงแม้ว่าศุกร์กับเสาร์มันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ในกรณีที่โยกตีโกนกันแบบนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไร ตรงกันข้ามกับส่งผลดีในเรื่องของความรักด้วยซึ่งทำให้ชาวมังกรนั้นแช่มชื่นในเรื่องของความรักกว่าช่วงที่ผ่านมา รู้สึกดีรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความรู้สึกเอ่อเหมือนกับตัวเองนั้นได้รับ ความรู้สึก ที่แฮปปี้มากๆกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีต้องมังกรต้องระวังนั้น กลับเป็นเรื่องของคำพูดคำจา นะกลับเป็นเรื่องของคำพูดคำจา แล้วก็พยายามอย่าไปสร้างศัตรูใดๆนะครับ นะเพราะว่าดาวพฤดาวพุธนั้นได้โคจรอยู่ในเรือนอาริ เป็นเกษตราธิบดี ก็ระวังเรื่องคำพูดคำจานิดนึงอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรใครโดยไม่จำเป็น พยายามเลี่ยงการพูดถึงบุคคลที่สองที่สามในแง่ลบนะ นะครับแต่ยังไงก็ตามเถอะในเดือนที่ผมบอกคือมิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศี มังกรล้วนแล้วแต่ ได้รับความสุขและความสบายใจจากสิ่งรอบตัวอย่างมากทีเดียว ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็จะมีกินมีใช้ตลอดนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก อย่าไปซื้อของหรือไป เอฟ อะไรผิดพลาดนะ จะซื้ออะไรขอให้ดูให้ดี ขอให้ดูให้รอบคอบนะครับนะขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบระวังเสียเงินไปฟรีๆนะไอ้การเงินของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าจะมีปัญหาคือเกิดจากความผิดพลาดของตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ส่วนในเรื่องความรักผมได้เกริ่นไปประมาณหนึ่งแล้วก็มาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น สดชื่นแฮปปี้กว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากมาย มีความรักเข้ามามีคนที่ถูกใจเข้ามาหรือมีไมตรีที่ดีต่อกัน นะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วคู่ครองก็จะเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา รวมๆแล้วชาวมังกรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะได้เงินได้ทองโชคดีแต่ก็ระวังเสียเงินจากความผิดพลาดจากความความเผลอเรอของตัวคุณเองนะบอกก่อนนะเออ บางทีได้เงินมาเนี่ยจังหวะเผลอเรอใช้เงินไม่ถูกต้อง ไปโอ้ไปเอฟนู่นนี่นั่นเนี่ยระวังอ่ะเสียเงินได้ของไม่ตรงปกหรือว่าเสียเงินไปเปล่าๆฟรีๆนะดูให้รอบคอบนะครับชาวมังกรทุกท่านนะ อ้าวลัคนาราศีต่อไป
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล